สนามข่าว 101
ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาคุยกันในช่วงที่ 3 ของสนามข่าว 101 นะครับปีนี้ 2558 นี่แหม
อืม
หลายคนก็จำกันได้ขึ้นใจนะครับว่าเราจะต้องเข้าสู่
ครับ AEC ฮะ
AEC นะครับ AEC เนี่ยโอ้โหท่องกัน
อ๋อ อืม
มีให้เห็นป้ายติดโฆษณากันโรงเรียนก็มีนะครับร้านค้าก็มีทุกที่มีหมดเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่มีการพูดถึงกันไม่น้อยเหมือนกันนะครับเรื่องของมาตรฐานการศึกษาของบ้านเราเนี่ยนะครับ
อา ครับ อา อืม
พอจะมีการเปิด AEC ซึ่ง มันก็จะมีผู้คนในประเทศอาเซียนเนี่ยนะครับเข้ามาทำมาหากิน
อา
เดินทางมาเที่ยวมาทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมากมายเนี่ยนะครับการศึกษาบ้านเราเป็นยังไงพร้อมหรือยังนะครับมีมาตรฐานมากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะครับไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิพุธ
ครับ อา
อ่องสกุลคณบดีคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ เปิด AEC อย่างเต็มตัวนี่นะครับเข้าสู่
อา
AEC อย่างเต็มตัวประเด็นเรื่องการศึกษาตรงนี้เนี่ยนะครับก็พูดกันเยอะมันก็จะมีการจัดอันดับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าบ้านเราเองก็ถ้าดูจากตัวเลขดูจากข่าวนี่ก็ยังไม่ค่อยน่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับมาตรฐานการศึกษากับ
ครับ อ้าวก็วันนี้ผมมีตัวเลขมาแชร์นะครับ เกี่ยว
ฮะ
อา
กับเรื่องของมาตรฐานการศึกษา โดยเฉพาะใน AEC นะครับ
ฮะ
ครับ
ซึ่งความจริงมาตรฐานการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าอย่างที่เราได้กล่าวไปก็คือถ้าเราเปิด
ครับ
AEC เนี่ยก็หมายถึงคนที่จบการศึกษาในประเทศต่างๆเนี่ยสามารถที่ย้ายงานนะครับ
ฮะ
แล้วก็ทำงานได้ในภูมิภาคนี้อย่างเสรีนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งในเชิงของการที่เราจะดูมาตรฐานการศึกษาเนี่ยเราก็จะมองเจาะลงไปในแต่ละวิชาชีพนะครับ
ครับ
อย่างของแพทย์นะครับ วิศวะนะครับ
อืม
กฎหมายนะครับ บริหารธุรกิจ พวกนี้เขาก็จะมีมาตรฐานการศึกษา
ฮะ
นะครับ ที่รับการรับรองนะครับ ที่รับการยอมรับก็มีจากฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ
ฮะ
ที่ได้รับการยอมรับมากนะครับ อย่างมาตรฐานอันหนึ่งที่ผมได้แชร์วันนี้เป็น2มาตรฐานนะครับ มาตรฐานแรกเรียกว่า ABET นะครับ ABET นี่เป็นชื่อย่อนะครับจาก
อะฮะ
ครับ
Accreditation Board for Engineering and Technology
ฮะ
ครับ
นะครับ ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี 1932 นะครับ
ครับ
ซึ่งก็อยู่มา 70-80 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการรับรองมาตรฐานการศึกษาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ตัวเลขน่าสนใจก็คือในประเทศไทยยังไม่มี คณะบริหารโทษทีครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ใดๆในประเทศไทยรับการรับรอง
อืม ครับ
ฮะ
นะครับ แต่อีกด้านหนึ่งที่เป็นมาตรฐานการศึกษาอีกด้านหนึ่งที่เป็นทางด้านบริหารธุรกิจนะครับ
อา
ชื่อว่า AACSB
ครับ
ฮะ
นะครับ ซึ่งเป็นตัวย่อ Association to Advanced Colleges School of Business นะครับ
ฮะ
ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1916 นะครับ
ครับ
ซึ่งได้รับการรับรองในเรื่องของบริหารธุรกิจแล้วก็ด้านบัญชีนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับ เรามาดูมหาลัยในเมืองไทยก่อนนะครับ
ครับ
ที่มีการสอนทางด้านบริหารธุรกิจนะครับ มีทั้งสิ้น 108 แห่ง
อืม
นะครับมีทั้งสิ้น108แห่ง
ครับ ฮะ
ในสิงคโปร์นะครับที่เป็นสัญชาติสิงคโปร์นะครับที่สอน
ฮะ
ในสิงคโปร์มี5แห่งนะครับมหาลัยที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจนะครับที่เป็นของสิงคโปร์
ฮะ ครับ
ในมาเลเซียมี52แห่ง
ครับ
นะครับในอินโดนีเซีย485แห่ง นะครับแต่ตัวเลขที่มากที่สุดใน
ฮะ
AEC ก็คือฟิลิปปินส์นะครับ
ฮะ
ครับ
ถึง 1,259 มหาวิทยาลัยนะครับที่มีการสอนในด้านบริหารธุรกิจ
โอ้ครับ ครับ
นะครับเวียดนาม39แห่ง
อืม
อืม
นะครับส่วนนอก AEC ก็จะมีที่เกาหลีเนี่ย
ครับ
240 นะครับญี่ปุ่น223ไต้หวัน122จีน
ครับ ฮะ
1,082 ฮ่องกง11แห่งนะครับอันนี้ก็
อา
ครับ
เป็นตัวเลขที่อยู่นอก AEC ทีนี้ตัวเลขที่น่าสนใจตรงนี้ครับก็คือถ้ามาดูใน108แห่งของประเทศไทยเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นเทรนด์หรือแนวโน้มของการเข้าสู่
ครับ
AEC ก็คือมีการที่จะเข้าไปสู่การรับรองมาตรฐานพวกนี้ครับซึ่งถือเป็นมาตรฐานสากลนะครับ
อะฮะ
เนื่องจากถ้าเกิดรับการรับรองเนี่ยหมายถึง <coughs> ปริญญาที่ได้จากมหาลัยนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ไปสมัครงานนะครับในทวีปต่างๆในทั่วโลกนะครับ
อา
ครับ
ได้หมด
ได้รับการยอมรับนะครับอา
ได้การยอมรับครับในเมืองไทยเนี่ยนะครับใน108แห่งเนี่ยมี13แห่งเท่านั้น
ครับ
อ๋อ
นะครับที่ได้เป็นสมาชิกเป็นแค่สมาชิกนะครับ 13แห่ง
ฮะ
อือฮึ
แล้วใน13แห่งเนี่ยมีรับการรับรองแค่3แห่ง
โอ้
อืม
ในเมืองไทย
ครับ
นี่ถือว่าตัวเลขเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับในภูมิภาคอื่นใน3แห่งก็มีที่คณะบริหารธุรกิจของนิด้านะครับ
ฮะ ฮะ
มีที่สถาบันบริหารธุรกิจศศินทร์
ครับ
อืม
แล้วก็พาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬานะครับ3
อัน
ครับ
แห่งที่รับการรับรอง
อันนี้เขาแบ่งเป็นระดับไหมครับปริญญาตรีปริญญาโทอะไรยังไงครับอาจารย์หรือว่าไม่
เวลาเขารับรองที่เขารับรองทั้งคณะ
อืม
ก็คือหมายถึงว่ารับรองทั้งตรีโทเอก
ครับ
นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าคณะนั้นเนี่ยมีดีกรีทางด้านโทเอกหรือบางคณะก็มีตรีโทเอกอะไรเงี้ยครับ
อืม ฮะ
ก็รับรองทั้งหมดในคณะนั้นนะครับ
เขามีตัวชี้วัดหรือตัวตัดสินยังไงครับว่ารับรองหรือไม่รับรองตรงนี้อาจารย์ฮะ
เขาคล้ายๆมาตรฐานISO นั่นแหละครับ
ฮะ
มีมาตรฐานตัวชี้วัดทั้งหมด15เรื่อง
อือฮึ
ฮะ
นะครับ15เรื่องเขาก็จะมีการวัดแต่ละเรื่องนะครับ
อะฮะ
โดยมาตรฐาน AACSB เนี่ยนะครับก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดคือ 2013 ก็จะดูอยู่3มิตินะครับมิติแรกคือ
ครับ
engagement
อือฮึ
นะครับมิติที่2คือ innovation มิติที่3คือ impact นะครับซึ่ง3มิติเนี่ยนะครับก็ส่งผลต่อมาตรฐานการศึกษาเพราะว่าเขามองว่าการศึกษาในด้านบริหารธุรกิจเนี่ยจะต้องมีการ engage กับทางภาคธุรกิจ
ครับ
ฮะ
นะครับหมายถึงสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับถ้ามีแต่การจัดการเรียนการสอนโดยไม่มีการเปิดโลกทัศน์เด็ก
อา
นะครับไปสู่การที่จะทำให้สามารถทำงานในโลกที่เป็นโลกธุรกิจได้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดอันหนึ่ง
อืม
อา
นะครับส่วน innovation เนี่ยเขาจะดูการปรับปรุงกระบวนการ
อืม
นะครับในการเรียนการสอนพัฒนาหลักสูตรอาจารย์เนี่ยว่ามีแนวคิดในเชิงนวัตกรรมเข้ามานะครับในการปรับปรุงหรือไม่นะครับและอันที่3ก็คือในผลของการที่เราจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันต้องมี impact ต่อประเทศต่อสังคมนะครับซึ่งเขาก็จะวัดใน3ส่วนนี้ครับ
ครับ อืม
ครับแล้วถ้าไอ้เรื่องของมาตรฐานการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยมันถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่เหมาะสมหรือยังในการที่จะเข้าสู่ AEC
โอ้แน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา เป็นมหาลัยอย่างเช่นในเมืองไทยเนี่ยนะครับพูดถึงนิด้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ถามว่าในนิด้าเนี่ยแน่นอนเป็นคนไทยรู้จักแต่ถามว่าพอเราไปพูดถึงนิด้าในต่างประเทศก็จะมีน้อยคนที่รู้จักนะ
อ่า
ฮะ
ครับทีนี้การที่จะรู้จักว่านิด้าเป็นมหาลัยที่ดีหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมาตรฐานการศึกษา
ครับ อืม อ่า
ถ้ารับการรับรองมาตรฐานที่เป็น
ฮะ
world class อย่างเช่นของ AACSB ที่เป็นของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ฮะ
เราก็มั่นใจได้ครับว่าหลักสูตรที่สอนที่ทางคณะบริหารธุรกิจนิด้าเนี่ยก็หมายถึงเด็กที่จบไปเนี่ยสามารถเอาปริญญาเนี่ยนะครับไปสมัครงาน
อืม อ่า
อืม
นะครับในองค์กรชั้นนำในต่างประเทศได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ เอ๊ะแล้วอย่างนี้นะอาจารย์ครับ มาตรฐานภาพรวมของเราเนี่ยมันมีเวลาที่จะปรับที่จะแก้อะไรกันหรือเปล่าครับถ้าดูจากตรงนี้ดูก็ตัวเลขก็ยังไม่ค่อยน่า
อ่า
พึงพอใจเท่าไหร่
ครับจริงๆอย่างในเมืองไทยนี่คือมี3แห่งใช่ไหมครับ
ฮะ
ครับ
ลองมาดูในประเทศในอาเซียนกันบ้างอย่างสิงคโปร์ก็มี3ที่เช่นเดียวกันนะครับ
ฮะ
อ่าฮะ
อ่า
คือที่ NUS มหาลัยแห่งชาติของเขานะครับที่นันยางที่
ฮะ ฮะ
SMU
อ่า
ฮะ
Singapore Management University
ฮะ
นะครับโดยที่สิงคโปร์นี่มีมหาลัย5แห่งเป็นสมาชิก4แห่งและการ
ครับ
อืม
รับรองแค่3
ฮะ
อืม
นะครับมาเลเซียเนี่ยมีมหาลัยที่สอนการบริหารธุรกิจนะฮะ52แห่ง
ฮะ
เป็นสมาชิก14แห่ง
ครับ
ฮะ
รับการรับรองแค่1แห่งนะครับมาเลเซียนี่มีแค่ที่เดียว
อืม อ่าฮะ
ครับ
นะครับอินโดนีเซียเนี่ย485
ฮะ
อืม
นะครับเป็นสมาชิก17 รับการรับรองแค่1นะครับฟิลิปปินส์น่าสนใจที่สุดครับเพราะมีตัวเลขของมหาลัยในสมัยก่อนเราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า
ฮะ อืม ฮะ
เรียนที่ฟิลิปปินส์นี่นะครับมหาลัยเยอะมากมีถึง
อ่า
1,259 นะครับเป็นสมาชิกของ
ครับ
AACSB แค่4รับการรับรองแค่1แห่งเท่านั้นเอง
อืม
อืม
ครับ
นะครับในฟิลิปปินส์ก็คือมหาลัย AIM นะครับ Asian Institute of Management ก็คือเป็นคู่แฝด
ฮะ ฮะ
AIT บ้านเราอะครับ
ครับ
ครับอ่าเพราะ
นะครับ
อันนี้
จาก
แสดงว่าปริมาณหรือจำนวนของมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกถึง
ถูกต้องครับ
คุณภาพอะไรนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราต้องดูที่มาตรฐานเป็นหลักซึ่งแน่นอนในบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีมาตรฐานที่ทางสกอสมสเนี่ย
อ๋อ ครับ
พยายามผลักดันซึ่งแนวโน้มที่ผมเห็นนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการเอามาตรฐานระดับโลกพวกนี้นะครับ
อ่า
อืม
มาปรับเป็นเกณฑ์
ครับ
สมัยก่อนคือเราอาจจะคิดเกณฑ์ของเราเองนะครับแต่ตอนหลังเราก็เริ่มเห็นว่าเกณฑ์ของเราเนี่ยพัฒนามหาลัยในการรับรองเนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ในแง่ที่หลังจากที่รับรองในสกอเสร็จเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะไปต่อยอดได้ซึ่งหลังๆเราก็จะเริ่มเห็นเกณฑ์ที่เปลี่ยนไป
ฮะ ฮะ อ่า
ครับ
นะครับก็คือเกณฑ์ไปอิงกับมาตรฐานพวกระดับโลกตรงนี้มากขึ้นครับ
ครับอาจารย์จากเรื่องของมาตรฐานการศึกษาเนี่ยผมมองได้สองแง่คือแง่หนึ่งก็คือมันจะทำให้มีชาวต่างประเทศเข้ามาเรียนในบ้านเรามากขึ้นกับอีกแง่หนึ่งในการยอมรับแรงงานไทยนักศึกษาไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศในแง่แรกกับในแง่ที่สองมันมีผลยังไงบ้างครับหลังจากเปิด AEC
คือจริงๆมันก็มีแง่ดีทั้งสองแง่นะครับแต่ผมเห็นในแง่ที่เป็น Impact ทันทีเลยก็คือเด็กเราเนี่ยนะครับที่มีดีกรีในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
สามารถไปยื่นได้เลยนะครับแล้วก็ใน transcript เราก็แปะโลโก้ที่เป็นมาตรฐานทางด้านระดับโลกคือ AACSB ได้เลยเพราะฉะนั้นหมายถึงไปยื่นที่
ครับ
HR ต่างประเทศเนี่ยเขารู้จักอยู่แล้วครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่า AACSB มีมาตรฐานตั้งแต่เกิดตั้งแต่ปี 1916
ครับ
1916 ปีนี้ก็ 2015 นะฮะก็ 99 ปีแล้วครับ
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานนี้ก็คือเป็นที่ well known ในวงการบริหารธุรกิจ ก็หมายถึงองค์กรเอกชนที่เป็นองค์กรธุรกิจนะครับเขารู้จักอยู่แล้วครับ HR แต่ละที่เนี่ยรู้จักอยู่แล้วว่าถ้าได้รับการรับรองเนี่ยหมายถึงเป็นโรงเรียนหรือเป็นคณะบริหารที่ดีแน่นอนครับ
อืม
ครับจากตัวเลขการได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆในสาขาวิชาชีพไม่แต่เฉพาะบริหารธุรกิจเนี่ยนะครับถ้าดูแนวโน้มในภาพรวมแล้วยังถือว่าเป็นคุณเป็นโทษอย่างไรกับนักศึกษาไทย ในการเปิด AEC
ความจริงน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในแง่สำหรับนักศึกษาไทยนะครับ
ครับ
ที่เนื่องจากมาตรฐานฉบับพวกนี้มันก็ไม่ใช่เป็นเกณฑ์ให้เราผ่านนะครับแต่มันยังมีกระบวนการในการพัฒนาเราอีกนะ
ครับ
อืม
ครับถ้าเรายังตกในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนานะครับโดยเขาเรียกว่า closing the loop นะครับ
ฮะ
loop ก็คือเหมือนกับช่องว่างนะครับก็จะเป็นกระบวนการในด้านคุณภาพที่ดีนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้สุดท้ายเนี่ยผล result สุดท้ายนี่คือเด็กจะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าในเชิงภาพรวมหลังจากการรับรองเนี่ยนะครับตัวประโยชน์ระยะสั้นเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปก็คือนักศึกษาเราสามารถที่จะสมัครงานที่อื่นได้
ครับ ครับ
ส่วนในการที่จะดึงดูดเด็กต่างชาติมาเรียนในเมืองไทยเนี่ยความจริงยังมีอีกหลายเรื่องแต่น่าสนใจครับคือเมืองไทยเนี่ยผมว่า ความจริงด้วยค่าครองชีพที่ไม่แพงมากนักถ้าเทียบกับภูมิภาคนะครับ
ฮะ
อ่าฮะ
มันมีโอกาสที่จะเป็นแหล่งที่จะถ้าเราพัฒนาการศึกษาให้ดีเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะรองรับนักศึกษาต่างชาติเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแหล่งที่สามารถจะรองรับให้เป็นหับของด้านการศึกษาได้เ
อืม
ครับ
พราะอย่างที่สิงคโปร์พยายามทำเนี่ยนะครับแต่สิงคโปร์ข้อเสียคือค่าครองชีพเขา
ครับ สูง
แพงมากๆสูงมากๆครับซึ่งลองนึกภาพเวลาเราเป็นเด็กไทยไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเราก็จะดูในปัจจัยทุกๆด้านนะครับ
อืม
ครับ
ทั้งมหาลัยทั้งค่าครองชีพทั้งการเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็เป็นโอกาสสำหรับเมืองไทยเช่นเดียวกันนะครับที่สามารถใช้มาตรฐานการศึกษาเป็นตัวดึงดูดนะครับ
ครับ
ฮะเอ๊ะ
อาจารย์ครับอย่างนี้ถ้ามีนักเรียนจากต่างชาติเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยนักเรียนไทยเองระดับการศึกษาก่อนที่จะถึงอุดมศึกษา พร้อมที่จะไปแข่งขันกับเขาได้มากน้อยขนาดไหนเพราะเหมือนว่ามันต้องโดนแย่งที่นั่งไปหรือเปล่าครับ
ครับ ครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือระบบการศึกษาบ้านเราเนี่ยมันเป็นระบบการศึกษาที่เหมือนแยกกัน นะครับต่างคนต่างทำ
อืม
สังเกตดูการจัดการศึกษาเนี่ยอุดมศึกษาก็แยกออกจาก
ฮะ
ทางสมัยก่อนนี่คือแยกถึงขั้นประถมมัธยมนะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับสิ่งที่น่าสนใจคือถามว่าจริงๆตัวของการศึกษาเนี่ยความจริงมันเป็นเนื้อเดียวกันมันเป็นกระบวนการเดียวกันนะครับเพราะเด็กคนนึงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัยแต่พอเป็นการจัดการภายใต้ระบบของกระทรวงศึกษาเนี่ยเราแยกจัดการนะครับซึ่งผลตรงนี้มันน่าสนใจมากถามว่าจริงๆถ้าเกิดเราอยากได้เด็กปริญญาตรีที่ดีเนี่ย
อืม ฮะ ครับ
นะครับแล้วเรามานั่งใช้การสอบเข้าเป็นหลักก็คือคัดกรองเฉพาะเด็กดีๆเข้า
อืม
ถามว่าเด็กไม่ดีจะไปไหนและเด็กไม่ดีคนนั้นเป็นคนไทยหรือเปล่า
อืม
อ่า
ครับ
นะครับคำถามคือทำไมเราถึงไม่ไปช่วยพัฒนาโรงเรียนมัธยมให้มันดีขึ้นให้เป็นมหาลัยนะครับ
อืม ฮะ
หรือถ้าเกิดเป็นโรงเรียนมัธยมก็ไปช่วยพัฒนาโรงเรียนประถมให้ดีขึ้น
ฮะ
ซึ่งไอการเชื่อมโยงเหล่านี้ครับมันยังขาดอยู่
อืม
นะครับซึ่งความจริงผมเชื่อว่าเป็นหน้าที่หลักของมหาลัยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราบ่นว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่สามารถจะมีเด็กปริญญาตรีที่ดีได้แ
อืม
อืม
ล้วเราไม่ทำอะไรกับมันนะครับมัวแต่คัดกรองเอาคนดีๆเข้านะครับแบบนี้การศึกษาไทยก็ไม่ไปไหนแล้วครับ
ฮะแล้วมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้คนที่จะเข้าได้นี่การแข่งขันมันก็สูงด้วยนะครับคนไม่เรียนพิเศษเนี่ยโอกาสจะเข้ามหาวิทยาลัยรัฐของรัฐนี่ แหมเห็นกันตั้งแต่ตอนม.4 ม.5 แล้วนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับมันก็เป็นเรื่องโอกาสทางการศึกษาซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ฮะ
ครับ
คือหมายถึงว่าตรงนี้เป็นโอกาสการศึกษาคือถ้าเกิดเรา
อืม
ไม่สามารถจะมีมหาลัยที่ดีรองรับได้เนี่ย
ฮะ
นะครับต้องเป็นการแข่งขันกันเพื่อสอบเข้าเนี่ยหมายถึงโอกาสทางการศึกษาก็จะน้อยลง
ครับ อา
ครับ
สำหรับคนไทยนะครับ
ฮะ
ครับ
นั่นก็คือเป็นเรื่องของโอกาสซึ่งสำคัญมากนะครับ
ครับ
อืม
ความจริงถ้าเกิดมีมหาลัยที่ดีมากขึ้นจำนวนมากขึ้นนะครับ
ฮะ
แล้วก็โอเคว่าอาจจะมีนักศึกษานะครับ ที่อาจจะไม่ต้องสอบแข่งขันรุนแรงมากนักแต่เขามีโอกาสที่จะ
อืม
เข้าเรียนกับมหาลัยที่ดีนะครับโดยอาจจะไม่สอบเข้าแต่เป็นการสมัครเข้าไปเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
ผมว่าทำให้เขามีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่มหาลัยต้องมีการพัฒนาครับ
ตรงนี้เองเนี่ยที่อาจารย์พูดมาเนี่ยน่าสนใจคือเอาแหละไอ้เรื่องการแข่งขันกันเข้าที่ดีๆที่มีคุณภาพเนี่ยมันก็ห้ามกันไม่ได้ระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับส่วนตัวผู้ปกครองกับเด็กก็ต้องไปสู้กันนะแต่ว่าทำยังไงจะให้มันมีพื้นที่แบบนี้มากขึ้นนั่นก็คือที่อาจารย์บอกว่าทำให้มหาวิทยาลัยที่อาจจะเอาตอนนี้อาจจะอยู่ในอันดับที่ไม่ดีหรือคุณภาพที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานเนี่ยเขาปรับปรุงคุณภาพตรงนี้ได้มากขึ้นหรือใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยดังๆตรงนี้มันจะมีแนวทางอย่างไงอาจารย์
ใช่ครับ คือในเชิงของการจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพเนี่ยนะครับตัวที่เป็น Key Success เนี่ยนะครับ
ฮะ
ที่เราไปเข้าฟัง conference ในเรื่องของมาตรฐานการศึกษาเนี่ย
ฮะ
ก็คือเริ่มต้นที่ตัวอาจารย์
ครับ
นะครับอาจารย์นี่จะเป็น Key Success ตัวหนึ่งนะครับที่จะสามารถเป็นตัวผลักดันที่ทำให้มหาลัยแล้วก็หลักสูตรแล้วก็รวมถึงเด็กที่เข้าเรียนเนี่ยนะครับมีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอาจารย์เองก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าอาจารย์เองไม่ได้หมายถึงไปเพิ่มเงินเดือนอาจารย์นะครับแต่หมายถึงต้องคัดเลือกอาจารย์นะครับที่มีความเป็นอาจารย์นะครับอยากที่จะสอนสมัยก่อนลองนึกภาพนะครับการศึกษาไทยนี่นะครับคนที่เป็นครูจริงๆเนี่ยก็ท่านเป็นครูจริงๆนะครับ
อืม ฮะ อืม ฮะ
อา
แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าเป็นครูนี่มาอยู่ที่โรงเรียนชั่วคราวแล้วไปสอนพิเศษ
ฮะ
กลายเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจมากว่ายิ่งระบบการศึกษาที่ดีขึ้นกลับกลายเป็นความเป็นครูของครูเราเนี่ย
ฮะ
มีน้อยลง
ครับ
ฮะ
นะครับถ้าสังเกตดูครูสมัยก่อนนี่คือดูแลเราตั้งแต่ทรงผมเสื้อผ้าพฤติกรรมนะครับ
อา
ฮะ
ไม่ได้ดูแลแต่เราเรื่องในวิชาการ
อะฮะ
ซึ่งนั่นคือความเป็นครูที่น่าสนใจซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับก็หลวงพ่อนะครับในวัดก็จะเป็นครูตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับ
อืม
อา
ฮะ
และสมัยก่อนความเป็นความเป็นจิตวิญญาณของครูเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นตัว Key Success ตัวที่หนึ่งก็คือตัวของอาจารย์เอง
อือฮึ
อืม
นะครับที่ผมว่าอาจจะต้องมีการมองถึงการ พัฒนาตัวของอาจารย์ศักยภาพของอาจารย์การคัดเลือกอาจารย์ที่ดีขึ้นในมหาวิทยาลัยนะครับ
ฮะ
ครับอาจารย์ถ้ามองทั้งระบบในบ้านเราพูดกันมาเรื่องปฏิรูปการศึกษามันจะเริ่มจากตรงไหนยังไงดีครับเพราะดูแบบมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มต้นอะไรกันมาก
สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิรูปทุกครั้งนี่นะครับ
ครับ
เราจะเริ่มเห็นจากการปฏิรูปโครงสร้างก่อน
อืม
ซึ่งโครงสร้างในถามว่าประชาชนได้ประโยชน์ไหมปฏิรูป
อะฮะ
ฮะ
ทุกครั้งเนี่ยผมว่าน่าจะถามคำถามนะครับปฏิรูป
ฮะ
อืม
แล้วประชาชนได้อะไร
อะฮะ
นะครับถ้าปฏิรูปแล้วปรากฏว่า
ฮะ
BC 11 เพิ่มขึ้น
ฮะ
นะครับมีแท่งของสำนักงานคณะกรรมการเพิ่มขึ้นข้าราชการเพิ่มขึ้นแ
ฮะ ฮะ
อา
บบนี้ไม่ต้องปฏิรูปให้เสียงบประมาณแล้วครับ
ครับ ฮะ
อา
ดังนั้นประเด็นของมันที่เป็นตัวที่ควรจะมีการให้ความสำคัญณวันนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็คือควรให้ความสำคัญกับตัวของเด็ก นะครับปฏิรูปและประชาชนต้องได้
อืม
อ่าฮะ
นะครับหมายถึงโอกาสทางการศึกษาเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองโอกาสทางการศึกษาหมายถึงว่าต้องมีมหาลัยที่พร้อมจะรับนักศึกษา
ครับ ฮะ
ให้นักศึกษาพร้อมจะเรียนนะครับก็ขึ้นอยู่ความพร้อมของนักศึกษาที่จะเรียนด้วยแต่ถ้าเกิดเขามีความพร้อมจะเรียนเนี่ยเขาต้องได้เรียนในมหาลัยที่ดี
อืม
นะครับอันนี้คือโอกาสทางการศึกษาซึ่งสำคัญที่สุดนะครับอันที่สองก็คือคุณภาพการศึกษานะครับคุณภาพการศึกษาเนี่ยก็เป็นเรื่องของกระบวนการของแต่ละมหาลัยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องงบประมาณไม่ใช่ประเด็น
ฮะ ครับ
อ่า
ประเด็นคือความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพ
อ่า
อืม
นะครับปัจจุบันนี้การจัดการนี้แยกกันหมดนะครับมหาลัยต่างมหาลัยก็มีงบประมาณของตัวเองจัดการแยกกัน
อืม
ไม่เคยเอามาช่วยในการพัฒนาแต่ความจริงเราคือประเทศไทยนะฮะ
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นหมายถึงถ้าเกิดว่าเราช่วยกันทำเนี่ยให้ระบบการศึกษาบ้านเราดีเช่นมหาลัยไปช่วยโรงเรียนมัธยม
อืม
นะครับแล้วก็มีช่วยกันพัฒนาอาจารย์โรงเรียนมัธยมให้ดีขึ้นโรงเรียนมัธยมไปช่วยดูหลักสูตรโรงเรียนประถมที่ภาพให้มาต่อยอดกันพวกนี้ความร่วมมือตรงนี้ไม่ถึงต้องใช้งบประมาณเลยนะครับแต่เป็นการที่ความจริงเป็นเรื่องของการใช้
ครับ ฮะ
resource ร่วมกันแล้วก็พัฒนา resource ก็คืออาจารย์เนี่ยให้เก่งพร้อมกันทั้งคู่แต่ปัจจุบันจะเห็นภาพว่ามันจัดการแยกกันหมดนะฮะ
ฮะ ฮะ อืมเอ๊ะ
แล้วกลายเป็นเขตการศึกษาต่างคนต่าง
ครับ
อยู่ในเขตของตัวเองมันก็ไม่มีประโยชน์ในแง่ของการพัฒนาเพราะฉะนั้นคุณภาพของการศึกษาสำคัญนอกจากโอกาสนะครับ
ครับ ต้อง ครับ ฮะอาจารย์ครับอย่างประเด็นเรื่องการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยนี่ก็มีการพูดกันเยอะคือออกไปแล้วบางส่วนนะครับล่าสุดก็เพิ่งออกกันไปเนี่ยมีพรบออกมาเนี่ย ตรงนี้ สุดท้ายเนี่ยการออกนอกระบบไปเนี่ยมันได้แค่ความอิสระของผู้บริหารในการที่จะบริหารมหาวิทยาลัยที่ตัวเองบริหารอยู่หรือมันมีผลดีผลเสียอะไรยังไงคือเสียงหนึ่งก็บอกว่าพอไปออกนอกระบบปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยงตัวเองพอเลี้ยงตัวเองปุ๊บมันก็ต้องคิดในเชิงธุรกิจมากขึ้นผลกระทบก็คือลูกหลานคนจนที่จะไปเรียนในมหาวิทยาลัยมันก็ลำบากมากขึ้นตรงนี้
อ่า
ครับ
สถานการณ์มันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คือการนอกระบบเนี่ยเขาก็หวังว่ามันจะคล่องตัวแล้วก็สามารถที่จะจ่ายค่าตอบแทนอาจารย์ได้สูงขึ้น
อืม ครับ
อืม
อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นประเด็นแต่ว่าแน่นอนไอ้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นก็หมายถึงมีต้นทุนสูงขึ้นถูกไหมครับ
อืมครับ
ซึ่งคำถามคือต้นทุนพวกนี้จะมาจากไหนก็ต้องมาจากรายได้ที่สูงขึ้น
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งรายได้ก็คือค่าการศึกษาค่าเทอมทั้งหลายนะครับ
ฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าพอปฏิรูปครั้งใดเนี่ยนะครับทุกคนจะมองที่โครงสร้างเป็นหลักก่อนที่ผมได้กล่าวเรียนไป
ฮะ
อืม
ครับ
นะครับมองไปที่โครงสร้างพยายามผลักดันมหาลัยให้มีอิสระ
อืม
มีโครงสร้างที่ยืดหยุ่นมากขึ้นเนื่องจากเขามองว่ามันติดระบบราชการก็ทำให้อาจจะไม่มีความอิสระนะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นรอง
ฮะ
อืม
นะครับคือจะออกนอกระบบหรือไม่ออกนอกระบบเนี่ยก็เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่นะครับเนื้อเหล้ามันยังเป็นเหมือนเดิมนึกภาพไหมครับแค่เปลี่ยนขวดเปลี่ยน
อืม ครับ อืม ฮะฮะ
อ่าฮะ
โครงสร้างนะครับถ้าน้ำข้างในขวดมันจะเป็นน้ำเน่าเหมือนเดิมเนี่ยมัน
ฮะ อืม
อ่า
ก็ไม่มีประโยชน์ในแง่ของการที่ทำให้เกิดการพัฒนาประเทศ
คือจะอยู่ในหรืออยู่นอก อยู่ในระบบหรือนอกระบบก็ไม่ต่างกันถ้าไม่เปลี่ยนเนื้อหาตรงนี้
ไม่ต่างกันถูกต้อง
อืม
อืม
ครับว่าอาจารย์จะเป็นคนเดิมนะฮะ
ครับ
อ่า
เพราะไม่ใช่อยู่นอกระบบและอาจารย์จะเป็นคนใหม่
ครับ
ฮะ
นึกภาพไหมครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็ผู้บริหารก็คนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
อืม
อ่า
ฮะ
อาจารย์อาจารย์
นะครับคณะก็ยังมีคณะเท่าเดิมนักศึกษาก็เป็นนักศึกษาเดิม
ครับ
อืม
นะครับ
อาจารย์เรื่องการหารายได้ของมหาวิทยาลัยนอกจากที่จะเอาจากเงินค่าเรียนของจากนักศึกษาแล้วมันมีวิธีอื่นไหมครับที่จะหารายได้เข้ามหาวิทยาลัยโดยที่ไม่ต้องเพิ่มค่าเรียน
ครับจริงๆแล้วตัวของการศึกษาเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปจริงๆทรัพยากรของการใช้งานเนี่ยถ้าเรามองแค่มหาลัยเดียวเนี่ยอาจจะมองไม่พอ
ฮะ ฮะ
อ่าฮะ
ที่ผมพยายามจะบอกว่าจริงๆอย่างบางเรื่องเนี่ยนะครับเอาเข้าจริงๆในคลาสบางคลาสเนี่ยมันไม่คุ้มค่าที่จะเปิด ในการสอนณมหาลัยของตัวเอง
ฮะ
ครับ
มีความไหมครับอาจารย์อาจจะไม่พร้อมนักศึกษามีน้อยแต่ความจริงถ้าเกิดเราจัดการศึกษาร่วมกัน
อ่า อืม
นึกภาพไหมครับแบบนั้นคุณภาพก็ดีทรัพยากรที่ใช้ก็เหมาะสมมากขึ้นคือไม่พอในแง่ที่เราชอบมองแยก
ครับ ครับ
อ่า
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทรัพยากรที่เราให้เนี่ยเพียงพออยู่แล้วครับถ้าเราจัดการการศึกษาร่วมกัน
อ่า
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวของการที่บอกว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่าเทอมนะครับเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นรายได้มหาลัยเพิ่มขึ้นนี่คือมองแต่เฉพาะขอบเขตของ
อืม อืม
มหาลัยตัวเอง
อ่า
ครับก็คือมองแบบแยกส่วนนั่นเองนะ
ถูกไหมครับ
อ่า
อาจารย์
ใช่ครับซึ่งความจริงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจริงในการศึกษาเนี่ยแยกส่วนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรในประเทศนะครับ
ฮะ อืม ครับ
อืม
มันควรจะเริ่มมีความร่วมมือกันมากขึ้น
ฮะอันนี้น่าสนใจนะครับ
อ่า ครับมองเห็นภาพเลยฮะ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่า
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิพุธอ่องสกุลนะครับคณบดีคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือ NIDA ครับ
แม่อาจารย์พูดมาเนี่ยหลายประเด็นนะครับก็ได้
อืม
คือมันมีประเด็นที่สังคมก็ตั้งคำถามกันเยอะอย่างที่อาจารย์บอกปฏิรูปทีไรเนี่ยพูดเรื่องโครงสร้างก่อนพอพูดเรื่องโครงสร้างปุ๊บเนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์เนี่ยคือข้าราชการ
อ่า อ่า อ่า
ในโครงสร้างนั้นๆนะครับคือเปลี่ยนจากฉันอยู่ภายใต้กำกับอันนี้
อืม อ่า
ฉันมามีอิสระตรงนั้นตรงนี้แต่ที่อาจารย์พูดมาคือดีเนื้อหาการสอนเหมือนเดิม
แล้วประชาชนล่ะเออ
ครูเหมือนเดิมอาจารย์เหมือนเดิมนักศึกษาเหมือนเดิมนะครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือผู้ปกครองอาจจะต้องควักกระเป๋ากัน
อ่า อ่า อืม
มากขึ้น
ครับ
นะฮะ
ที่น่าสนใจที่ผมตั้งข้อสังเกตเพราะเห็นบางมหาวิทยาลัยเขามีวิธีการในการที่จะได้รายได้ที่ไม่จำเป็นต้องไปเอามาจากนักศึกษาจากค่าเล่าเรียนเพียงอย่างเดียว
อืม
นะครับ
ครับ
สนามข่าว101